กับ ดารารับเชิญนะ น้องเคฟ ภัคราวิทย์ไพบูลย์นะท่านผู้ชม สังกัดลิเกเด็กวันที่สิงห์ทองครับดวงประทีปสิงห์ทอง
องค์ยุพราชชาติเชื้อ ประทับอยู่เหนือบัลลังก์ เหล่านางสนม รอบข้าง ต่างก็นั่ง พร้อมหน้า สืบราชวงศ์ องค์กษัตริย์ทายาทจอมขัตติยา ข้าพเจ้าหนูรัก ทุกข์ใจนะตั้งแต่เสด็จพี่อนุราช นำสมิงมัจฉะเข้ามาในเมืองกลัวจะสร้างปัญหาเหลือเกินตอนนี้ได้เวลาขึ้นเฝ้าเสด็จพี่อนุราช อนุรักษ์เอ๋ยสุนัขใจ กลัวจะมีเหตุร้าย เอ๋ยขึ้นในเมือง ปล่อยคนใจถอยเอ๋ยโอ้ยจำเลืองจะสร้างเรื่องปัญหา เอ๋ยน่าหวาดกลัว
เอารักไม่พึงพอใจใน สิงห์มัชฌะสระเตพินครับผมนะเชิญนี้ว่าเขาดารารับเชิญมหาราชครับกับเสียงตบมือให้พระเอกไพงามด้วยครับขอบคุณครับผมขอบคุณเสียงตบมือนะ ดารารับเชิญในค่ำคืนนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพระเอกไพงามลูกมหาราช รับบทบาทในด้านติดตามในท้องเรื่องในค่ำคืนนี้ ใจพี่ใจน้อง
พยายาม ขอไหว วิงวอน เอ่ ยร้องก่อนก้มกราบ ผู้ชมใจดี มีระดับ ยกมือขึ้นกราบลงใกล้ๆส่งเสียงเจ้าเจ้ากราบเช้ารักแก้วขี้มา กับนายกับนา น้องพี่ โปรดจงช่วย ปงชี โปรดปราณี ยนาย นางอนุราชจอมเจ้า มีเมียสาว เพียงสอง เมียรวง นั้นตั้งท้อง เลยหัน มารองของใหม่ มารองยาอ่อน นอนเอง เพราะเบื่อแม่แตง เผาตาย เด่นอนุราชเป็นประมุขของแผ่นดิน ทุกวันนี้มีแต่ความสุขความสบายใจ เห็นรูปร่างอ้วนๆอย่างนี้นะแม่เอ้ยมีเมียสองคน เมียหลวงกำลังตั้งพระครรภ์เบื่อ มาเจอสุรเทพินเข้า
มาถึงแล้ว
ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ห่างหรือผัวเนี่ยปวดท้องทุกทีสุระโอ้โหไม่คุณไม่ทูลหัว
ถวายพระค
โอ้โห เจริญสุขไม่คุณนี่ไปไหนมานะไม่คุณ
อุ้ยหม่อมฉันก็เดินเล่นอยู่แถว นี้แหละเพคะเจ้าพี่
นี่ทีหน้าทีหลังจะไปไหนนะบอกเสด็จพี่ก่อน ห่างพี่นิดห่างพี่หน่อยไม่ได้พี่ปวดท้อง
แหมเจ้าพี่ก็พูดไป ทุกวันนี้เจ้าพี่รู้ไหมเพคะหม่อมฉันสุรเทพินคนเนี้ยไม่สบายใจเอาเสียเลยไม่ว่าจะเดินเยื้องย่างไปทางไหนทหารน้อยใหญ่นางข้าหลวงแต่พูดติดฉินนินทาหม่อมฉันว่าเป็นนางเฉลย
เป็นความจริงหรือ
เป็นความจริงสิเพคะเจ้าพี่
ไม่มีผู้ใดที่มันกล้าพูดจาเช่นนั้น เปรียบเลยน้องว่าเป็นนางเฉลย ใครคนไหนไปจับตัวมันมาพี่จะลงโทษมาเสียหมดเชียว
แต่ที่หม่อมฉันวันนี้มาขึ้นเฝ้าเจ้าพี่หม่อมฉันแค่อยากจะขอแค่เรื่องเดียวไหมคะ
จะขออะไรล่ะนี่ตอนนี้อยู่กันสองคนแล้วก่อนที่จะขอนี่แม่คุณเอ้ย เราทำอย่างอื่นกันก่อนเถอะ
อุ้ยเจ้าพี่ใจเย็นๆก่อนไหมคะ
ไม่ยังไม่เย็นแล้ว
แหมเจ้าพี่
อากาศกำลังเย็นสบายเลยแม่คุณ
แหมเจ้าพี่อย่าพึ่งนะพี่คะตอนนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้สิ่งที่หม่อมฉันอยากจะได้
นะ ครับ ขอนิดนึงก็ยังดี
หม่อม นิดนึงนิดนึงก็ได้
นะนิดนึงก็ยังดี อ้าว ท่านพี่
นี่ตัวก็ไม่ใช่เล็กนะเนี่ยสาบานบอกตรงไม่เห็นจริงอะ นี่มาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วนี่
มาตั้งนานแล้วเหรอ
กลางวันแสกๆเลย
อากาศกำลังเย็นสบายแหม
อะไร โอ้โหเย็นสบายนี่เหงื่อแตก
ข้าวใหม่ปลามัน ที่มาแบบเนี้ย ไม่มีคำสั่งไม่เคยให้ขึ้นสั่งขัดคำสั่งได้ยังไง
อ๋อไม่ได้ขัดครับจริงๆก็มาพร้อมกันนะเนี่ย
ชื่อ ฮะมาพบ
มาพร้อมกัน
เอ๊ะทำไมไม่เห็นเลย
โอ้โหไม่ได้อยู่ในสายตาเลยพระองค์ท่าน ก็อย่างที่น้องของข้าพเจ้ากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แหละไม่ว่าจะเดินเหินไปไหนทุกวันนี้เทพจะเอาปี๊บคลุมหัวอยู่แล้ว
เป็นความจริงเหรอ
ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยไอ้เฉลยอีเฉลย
เสด็จพี่ บอกฉันคิดว่าเสด็จพี่ดวงไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
ทำไมหรือ
มีวิญญาณคอยติดตามเสด็จพี่มา บอกฉันสัมผัสได้
ก็อาจเป็นได้
เอ๊ะใครเนี่ยเสด็จพี่
คนสนิทคนสนิท
คนสนิท
นี่แหละคนรับใช้คนสนิทเลย
ทำไมบอกฉันไม่เคยเห็นเลย
มึงยืนห่างๆกูแล้ววงเวงจังมึงแต่งหน้าเนี่ย
เสด็จพี่ไอ้อีคนใดก็ตาม เอ่ยปากเขาก็เฉลย ไปจับตัวมันมา หม่อมฉันจะกดหัวเสียก่อนเชียว
ขอเดชะพระองค์ท่านถ้าหากพระองค์ท่านต้องการจะกุดหัวไอ้แล้วอีคนที่พูดว่าไอ้เฉลยและอีเฉลยฉลอยว่าก็คงจะครึ่งค่อนแผ่นดินเลยนะพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นความจริงอย่างนั้นหรือ
เป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ที่จะรับคำกรหาพระเสด็จพี่ได้
จะมีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละพระองค์ท่านก็คือหม่อมฉันคงพูดไม่ได้เดี๋ยวให้น้องหม่อมฉันเป็นคนพูดเองพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่อยากได้อะไรบอกพี่มาเลยพี่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นความจริงนะเพคะ
เป็นความจริง
หม่อมฉันเนี่ยอยากจะได้ใบเวรเมืองคืนเพคะ
ไปเมนเมืองคืน
เพคะ ให้หม่อมฉันได้ไหมเพคะ
สุรา จริงๆแล้วนะพี่ก็อยากจะให้ แต่ว่าบุคคลสำคัญในแผ่นดินมีสองคนด้วยกัน ไอ้คันว่าจะให้โดยพนักงาน โดยที่มีบอกกล่าว ฐานะกำนันทหารกรมวังหรือว่าน้องชายมันก็จะเป็นสิ่งไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ให้ล่ะ
ไม่ให้คืนนี้ก็อดเพคะ
อดเลยเหรอเดี๋ยวไม่ได้
ใช่ไหมคะ
เจ้าพี่กลับไม่ได้ เอาอย่างนี้กัน ตกลงบอกฉันให้ ไปเอาแผ่นทองมาบอกฉันจะเซ็นเดี๋ยวนี้แหละมา
ให้
ฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้วพระองค์ท่าน
ขอบพระทัยท่านพี่
ลิเกรอบคอบ
เดี๋ยวจะเซ็นให้ ไม่ต้องกลับแล้วนะ ความรักเมีย
เซ็นได้ไหมกลับ
รงเมีย คงมีเสียง วุ่นวาย จะมอบให้ เมื่อคืน ไม่คืนใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
ขอบพระทัยฝ่าบาทพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านพี่ รับไปพะยะค่ะ
ช้าก่อนพะยะค่ะ ถ้าอยากจะได้ เราก็จะให้
เจ๊อนุรักษ์
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปัดซบเลวมาก ทำนี้เป็นความยังไง เจ้าทำแบบนี้หมายความว่ายังไง นี่อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย บังอาจได้จริงๆเลยฉีกเป็นชิ้นมัน
เมื่อได้ฟังว่าจา
เจ้าทำแบบนี้ไปยังไง
ต้องนั่งน้ำตาดินไหล ไปลงก้น อุบาย
จะมากไปแล้วเนี่ย
ของไอ้ผู้ร้ายใจหิน
นั่นดูมันพูด
เปิดทางสะดวก ให้พวกกบฏ อีกหน่อยก็หมด แผ่นดิน
เอาดูนะ
บังอาจอนุรักษ์ แต่พี่ต้องจัดการให้ในพระพุทธเจ้าข่าวเรื่องนี้มันฉันไม่ยอม
ที่เพิ่ง รู้เช่น เห็นชัด ใหญ่น้อง เกี่ยวกาดกว่าเก่า มาทำจู้จี ไม่เห็นว่าพี่เป็นเจ้า กับรับเมา มองมิด เจ้าทำผิด คิดก่อการ ไม่ผิดกับไอ้มาร ทมิฬ เจ้าทำอันนี้ไม่ความว่ายังไง เจ้าเห็นพี่เป็นตัวอะไร ดูนะ
แล้ววันนี้ ต่อหน้า
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่จะเซ็นให้ใหม่
พระที่นั่ง โทมึง แล้วก็ยังอวดใจ แม้มา อวดเจ๋ง ไม่เกรงใจมาต่อนิสัย สามสิง นี่มึงอวดดีกูเห็นมึงนี้เป็นเด็กไม่งั้นกูจะ กดเบรกเช็คบิน
ใจเย็นก่อนครับพี่
มันฉันไม่ยอมแต่พี่ต้องเคลียร์ให้เรื่องนี้
เอาละเดี๋ยวบทฉันจะตัดสินความให้ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สำเร็จราชการแต่ทำแบบนี้ไม่เกรงใจพี่เลยแม้แต่น้อยเจ้าทำแบบนี้ไม่ไว้หน้าพี่เลยแม้แต่นิดเดียวเจ้าสิ่งที่เจ้าทำลงไป เจ้ารู้ไหมมันคืออะไร นั่นคือใบเวรเมืองคืนให้กับท่านพี่สิงห์มัทะ แต่เจ้ากลับทำลายต่อหน้าพี่ เห็นพี่ไม่มีความหมาย ถ้าเจ้าทำเช่นนั้นไม่ให้ความเคารพยำเกรง เพราะฉะนั้นก็ ผิดครั้งนี้อภัยให้ไม่ได้ โทษตายพี่จะว่าเว้นแต่โทษเป็นนะพี่ไม่ให้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ในเมื่อเจ้ามองเห็นไม่เห็นพี่อยู่ในสายตาเจ้า ณแผ่นดินนี้ก็อยู่ไม่ได้ พี่ขอสั่งในประเทศจะออกจากแผ่นดิน ข้าวมาให้กินแผ่นดินไม่อยู่ถ้าใครนับเรียงอุปการะมึงกูจะประหารชีวิตมันเจ็ดทุกคนไป
ส่งน้ำหน้า
ออกจากแผ่นดินกูไป
เชิญเสด็จพระพุทธเจ้าค่ะ เดี๋ยวไปเอาสัญญามาเต็งใหม่ โชคดีนะอนุรักษ์หวังว่าคงจะไม่ได้เจอกันอีก